สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีของดีจาก pumpkin มารีวิวอีกแล้วนะ และน่าจะเป็นของที่ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะสำหรับใครที่ต้องทำความสะอาดบ้านนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยขัด ถ้าเพื่อนๆตามนะผมบอกเลยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ pumpkin ทำมาแล้วเหมือนกัน กับราคาที่ประหยัดมากขึ้นเยอะมากๆ 800 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผมบอกเลยว่า work จริงๆนะ ตัวรุ่นตัวนี้คือ 50347 นะครับ body ประมาณนี้สเปคเป็นยังไงบ้างผมอ่านเพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยความจุอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบแบบไม่มีโหลด เพราะมันเป็นมอเตอร์หมุนนะครับ อยู่ที่ 215 รอบ ระยะเวลาชาร์จ 120 นาที แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้ 60 นาทีนะครับ ในเซ็ตให้สายชาร์จมาด้วยเป็น USB Type C ด้วยนะ เอาดิ 1.6 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวชาร์จไฟก็ควรจะเป็น 5 โวลต์อย่างน้อย 2 แอมป์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 300 กว่ากรัมเท่านั้น ก็ดูน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ 800 กว่าบาทเองนะ แล้วจริงๆถ่านข้างในเนี่ยถ้ามันอนาคตมันเสื่อมมันก็ยังเปลี่ยนได้เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ 18650 ไม่ได้ยากครับ แบตเตอรี่แบบนี้หาเปลี่ยนได้ง่ายๆในท้องตลาด บางคนอาจจะเพิ่มมิลลิแอมให้มากขึ้นมันก็ทำได้นะครับ มาดูในกล่องว่ามีอะไรบ้างดีกว่านะครับ ก็ตามสไตล์ pumpkin นะครับเขาก็จะมีมาบอกให้ว่าในเซตมีอะไรให้มาบ้างเพื่อในการเช็คครับว่าของที่ให้มาครบหรือเปล่าเห็นไหมนะครับเป็น QC อย่างหนึ่งนะครับ QC เช็คอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ตัวคู่มือครับ คู่มือก็หน้าตาแบบนี้มีทั้งภาษาไทยนะครับนี่ภาษาไทยภาษาอังกฤษครบเซตประมาณนี้นะ ภาษาไทยบอกครบหมดครับ ถือว่าโอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆลงทะเบียนกันด้วยนะ นี่ ลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนออนไลน์เพื่อรับการรับประกันนะครับ ตามนี้เลยนะรักษาสิทธิ์กันด้วยแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่างาน 800 กว่าบาทเนี่ย แต่ว่าให้กล่องด้วยนะ ผมว่ามัน work นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือเป็นฝาปิดแบบนี้มีล็อกแล้วก็เปิดล็อกออกมานะครับอย่างนี้ดูดีนะ ก่อนจะดูตัวเครื่องผมให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็ใช้สำหรับในการขัดพวกพื้นที่เล็กๆที่เป็นซอกนะครับ หัวด้านในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีสายชาร์จนะครับ ก็คือในกล่องเนี่ยคือให้มาครบหมดแหละ 1.6 เมตรที่ผมบอกนะครับ USB ด้านหนึ่งเป็น Type A และอีกด้านเป็น Type C ครับ ตามสมัยนิยมนะ เพราะว่าตัว charger เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น Type C กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีแผ่นขัดครับ แผ่นขัดก็จะมีมาให้ 2 แบบ สีดำขัดหยาบนะครับ และสีน้ำเงินสีฟ้านี่คือขัดละเอียดนะครับ ขัดหยาบไว้ขัดพวกกระทะ เป็น Velcro tape นะ อยู่กับตัวนี้ นะครับขัดพวกกระทงกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะขัดได้ นะครับอันนี้อาจจะขัดเป็นพวกแก้ว พลาสติกอะไรเงี้ย เวลาที่เราล้าง นะครับได้เหมือนกัน นะครับแต่จริงๆกับผมก็ไปล้างห้องน้ำเลยนะผมขัดพื้นกระเบื้อง บางคนอาจจะถือก็โอเคไม่เป็นไรก็แยกไว้สำหรับขัดทำความสะอาดเฉพาะ อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาไว้ล้างจานอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเอาไว้ล้างห้องน้ำล้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แยกสัดส่วนกันไงไม่งั้นอันหนึ่งล้างจานกินข้าว <laughs> เอาไปล้างห้องน้ำ มันก็ไม่ work ใช่ไหมอันนั้นแยกกันครับราคามันไม่แพง800กว่าบาทนะซื้อ2ชิ้นก็1,600กว่าบาทเองยังไงก็คุ้ม นะครับลักษณะก็จะมีแผ่นขัดมาอย่างให้อย่างนี้2แผ่นนะครับแล้วก็ ที่ตัวเครื่องนี่ตัวเครื่องก็จะเป็นแปรงสำหรับแปรงทำความสะอาด นะครับหน้าตาแบบนี้หัวเปลี่ยนก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับดึงได้เลย ไม่ได้มีสลักล็อกอะไรนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปตามล็อกเห็นไหม ประมาณนี้ตัวนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการกด speed มีรอบเดียวนะครับ ไม่ได้มี2รอบนะตัวเครื่องกันระดับน้ำอยู่ที่ IPX5 นะครับเพราะฉะนั้นจะเอาไปจุ่มน้ำไม่ได้นะน้ำลดลงมาลงมาอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาใช้ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเข้านะครับตัวเครื่องประมาณนี้มีปุ่ม operate อยู่แค่นี้ แต่เวลาชาร์จนี่ชาร์จตรงนี้ Type C อยู่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะโดนน้ำยิงเวลาเราล้างอะไรเงี้ยน้ำมันจะไม่ได้โดนอะไรอย่างนี้พอร์ต Type C อยู่ด้านล่างโอกาสน้ำจะไปโดนก็น้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ IP5 ที่ผมบอก IPX5 ก็ประมาณนี้แต่ไม่ใช่จุ่มนะบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เปรียบเสียบเข้าไปแบบนี้ เนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันว่าเป็นยังไงบ้าง ให้เพื่อนๆดูนี่เลอะๆแบบนี้นะ ปกติเราก็ต้องเอาแปรงขัดใช่ไหมเนี่ย ก็ต้องแปรงไปเรื่อยๆอ่ะ เมื่อไหร่เสร็จอ่ะ บอกเลยเหนื่อยครับ หมดยุคแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องมีเครื่องทุ่นแรงไง จัดการเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายไหม ที่ออกแรงกดด้วยนะ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นของที่มันเคยขายทั่วๆไปแบบ200-300อะไรพวกนั้นน่ะออกแรงกดไปอ่ะมันจะไม่มีแรงสู้ สุดท้ายขัดไม่ได้เนี่ยสังเกตไหม ดำปีเลยเนี่ยตะไคร่น้ำ เนี่ยผมออกแรงกดแรงมากนะ มันก็ยังไปได้เห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยเอี่ยมๆน้ำล้างเลย ปั๊บนี่ ดูเอาเองเป็นไงสะอาดไหมเอี่ยมๆเลยครับดูเอาเอง เป็นไง เอี่ยมเรามาดูนี่บ้างนี่ผม adapt ผมมาล้างรองเท้าบ้างดีกว่าปกติเราก็ต้องมานั่งขัดใช่ไหมมุมขัดมันก็ลำบากผมใช้วิธีนี้เลยนี่เอาแฟบก่อนเอาแฟบก่อนผมใช้ล้างแบบนี้เลยนี่ ง่ายๆ แล้วแรงขัดขนาดนี้ตั้งเยอะนะ แล้วมันแปรงได้เร็วกว่าเราด้วยเพราะว่าปกติเราก็ไม่สามารถจะแปรงได้ความเร็วขนาดนี้ ถูกไหมเนี่ย สะอาดแน่นอน เนี่ยเอาน้ำล้างโชว์หน่อยโชว์หน่อย ปั๊บเห็นนะ เอาล้างข้างล่างมั่งนี่ดูข้างบนเห็นไหม แป๊บเดียว นะลองล้างข้างล่างโชว์หน่อย <laughs> ขออภัยนะถ้าล้างรองเท้าเนี่ย <laughs> ให้ดูให้ดู นี่ แป๊บเดียวสะอาด ล้างโชว์เลยนี่เป็นไงสะอาดไหม นี่ ชัดๆเห็นเปล่า <laughs> แล้วแป๊บเดียวนะปกตินะนึกดูนะเพื่อนๆนะกว่าเราจะแปรงนะอย่างสมมติผมล้างรองเท้าใช่ไหมเนี่ยผมล้างแปรงมาเรื่อยๆใช่ป่ะ เนี่ย แล้วคิดภาพนะ1 2 3 4 5 6ผิดกับที่ผมใช้แปรงเนี่ย นับทันป่าวว่ามันหมุนไปกี่รอบ <laughs> แป๊บเดียวเจ๋งอ่ะ สุดยอด ท่านถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก800 กว่าบาทเป็นของที่ควรมีในบ้านเลยนี่น้ำตาลไหม้ เอาออกแล้วกันอันนี้น้ำตาลไหม้หม้อนะ ขูดทิ้งก่อน ทิ้งก่อน เนี่ย ดูเอาเองปกติเนี่ยกว่าเราจะเอาพวกสกอตไบรท์ขัดเนี่ยกว่าจะเสร็จนะ เหนื่อยอ่ะบอกเลยเห็นไหมเนี่ยสกอตไบรท์ถามว่าสกอตไบรท์ขัดได้ไหมขัดได้ แต่ว่ากว่าเราจะขัดเสร็จอ่ะคิดดูนะเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มีเครื่องทุ่นแรงแล้วใช้เครื่องทุ่นแรงสิครับ จะมานั่งแบบว่าทำทำไมซึ่งเครื่องทุ่นแรงเราก็คือตัวนี้นี่ไงเห็นไหม หัวแปรงนะครับผมเปลี่ยนจากหัวแปรงที่เป็นแปรงมาเป็นผ้าขัดเป็นใยขัด มีขัดหยาบกับขัดละเอียดนะขัดละเอียดจะเป็นสีฟ้านี่ขัดหยาบอันนี้ผมจะขัดหยาบนะครับเพราะว่าขัดหม้อส่วนตัวนี้ใช้ขัดในพื้นที่แบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะในคราวนี้เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมก็ประกอบเข้าไป อันนี้ล้างแฟบให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่า มัน โคตรเลอะสกปรกสุดๆนะครับจะได้แบบว่าเห็นกันชัดๆนี่ใช้แฟบเลยแล้วกัน นะแล้วเราก็ กดเปิดเครื่องได้เลยครับนี่ เห็นไหม แต่บอกก่อนว่าหม้อผมก็ ไม่ใช่หม้อสะอาดมาแต่เดิมนะครับ ขัดแบบ ไปเรื่อยๆเนี่ยออกแรงกดไหมออกบ้างนิดหน่อย เห็นไหมว่าหม้อมันดิ้นเห็นไหมดูดิเห็นไหม ถ้าบอกว่ามันไม่มีแรงเนี่ยไม่ใช่นะ ผมให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่าประสิทธิภาพเป็นไงนี่ไง เห็นไหมมันออกนะออกแบบ ง่าย ไม่ยากดูเอาเอง เห็นไหม เห็นไหม ออกนะครับ ง่ายๆเลยปกติถ้าเราใช้สกอตไบรท์ขัดเมื่อไหร่จะเสร็จ เนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหม เห็นไหม แป๊บเดียวเห็นเปล่าไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายเลยแค่นี้เองเอาน้ำล้างซะหน่อย แล้วก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆมันกันน้ำระดับ IP ให้ IPX5 นะครับ น้ำล้างแบบนี้สบายๆอยู่แล้วเห็นเปล่า เนี่ยผมไม่ล้างให้เพื่อนๆดูจนหมดนะเพราะว่ามันใช้เวลาแต่อันนี้คือให้เห็นภาพป่ะเห็นป่ะ มันออกไปเลยโดยที่แบบว่าแป๊บเดียวเสร็จอะไม่ต้องมานั่งแบบเสียเวลาในการล้างเผื่อจะเอาสกอตไบรท์มานั่งขัดอันนี้มันแป๊บเดียวสมมติถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแผ่นขัดแบบขัดธรรมดาไม่ใช่ขัดหยาบแล้วใช่ไหมเราก็ลอกออกตอนนี้เป็นเวลโก้เนาะ เราผ่านนี้ใส่เข้าไปมาล้างพวก แก้วน้ำจานกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ได้เหมือนกันสมมติว่านี่เป็นจานใช่ไหมเราก็ล้าง เนี่ย มันก็จะไม่ได้สร้างริ้วรอยให้กับพวกจานกระเบื้อง เพราะว่าแผ่นขัดมันจะไม่หยาบเท่ากับไอตัวแผ่นขัดที่เป็นสีดำนะครับเนี่ยเห็นไหม เราก็ล้างไป มันก็สะดวกอะเอาไว้ตรงอ่างล้างจานก็ได้อะเอาจริงๆเนี่ย ทิ้งไว้ให้แห้งก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ง่ายไม่ยาก แผ่นซื้อใหม่ก็มีอะไหล่เปลี่ยนจาก pumpkin นะครับของแบรนด์คนไทยอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าบางพื้นที่ที่เราแบบว่ามีพื้นที่เล็กๆอยากจะแปลงอะไรอย่างเงี้ย นะก็ได้อันนี้ผมสาธิตจากไอ้ตรงหม้อนี้แล้วกัน พื้นที่มันเล็กไงนะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้ล้างหม้อนะเนี้ยมันก็แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะไปใช้อ่ะนี่คือสาธิตให้ดูเฉยๆว่ามันใช้ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ครับ pumpkin นะครับโมเดล 50347 ควรมีไว้ติดบ้านมากๆเพราะว่าเป็นเครื่องทำความสะอาดที่มันสะดวกและมันทุ่นแรงผมให้เพื่อนๆดูไปแล้วไม่ต้องมานั่งแบบเมื่อไหร่จะสะอาดใช่ไหมนี่แป๊บเดียวเลยกับราคา800กว่าบาทพร้อมกล่องโอ้เหลือเฟือจะเอาไปล้างอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆถ้าแบบว่าเราอยากจะแยกกันว่าระหว่างทำความสะอาดพวกกระทงกระทะชามหม้อไหก็ซื้อใหม่ชุดหนึ่งและอีกชุดหนึ่งอาจจะทำความสะอาดแบบทั่วๆไปรองเท้าพื้นห้องน้ำอะไรเงี้ยอะไรก็แยกกันเพราะฉะนั้นมี2อันครับควรจะเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดราคา2อันรวมกันก็แค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุ้มมากครับฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ได้ทราบผมการเด็กคลิปนะครับวันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy6395 ครับมาละสวัสดีครับ